หลังจากตื่นขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าตอนตี 4พอฟ้าเริ่มสว่าง เด็กผู้หญิงกลุ่มใหญ่ก็พากันไปกวาดใบไม้ เก็บเศษขยะ กิ่งไม้ใบไม้แห้ง จนลานวัดสะอาดเรียบ ส่วนเด็กผู้ชายก็ไปช่วยกันขนทรายปรับพื้นที่ นี่เป็นอีกวันในชีวิตของเด็กวัยรุ่นจากเมืองใหญ่ที่แตกต่างไปจากวันเดิมๆที่คุ้นเคย
ปกติอยู่บ้านนี่ตื่นเที่ยงแน่นอน แต่ที่นี่ตื่นตีสี่ถ้าเราตื่นมาตอนตีสี่เนี่ย เราจะรู้ว่ายังมีอะไรอีกเยอะที่เราแบบจะได้รับประโยชน์อะ
เวลา 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะทำอะไรได้มากมาย แต่ถ้าตื่นสายเนี่ยไอ้เวลาที่เราจะได้ทำนั้นมันก็เหมือนกับสูญหายไป
การเรียนรู้ที่จะอยู่แบบชาววัด ถือศีลแปดกินสองมื้อ ใช้ชีวิตเรียบง่ายพึ่งพาตนเอง ใช้เวลาทั้งหมดเพื่อฝึกตนและทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่เด็กๆชาวพุทธจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี ต้องเรียนรู้และปรับตัวตลอด 3 วันเต็ม ในค่ายพุทธบุตรพุทธธรรม
ตอนแรกที่ได้ฟังว่าจะมาอบรมที่วัดนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยมันคงน่าเบื่อแน่เลย เพราะว่ามันคงจะแบบมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างนี้นะครับ
มาที่นี่ต้องศีลแปดปกติศีลห้าก็ทำไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆค่ะเพราะไม่เคยทำแต่พอทำแล้วรู้สึกดีมาก
ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายาม
ไปมามันก็สนุกนะครับ เพราะว่าเราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
โอ้โห ได้เรียนรู้เยอะมาก
ในช่วงวัยที่กำลังลองผิดลองถูก เพื่อค้นหาความเป็นตัวของตัวเอง การที่วันหนึ่งได้มีโอกาสมาเรียนรู้การใช้ชีวิตที่แตกต่าง มาคิด มาฟัง มาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ในบรรยากาศที่เกื้อกูล สงบร่มเย็นทำให้ได้สัมผัสอีกด้านของชีวิตที่มีอยู่จริง นอกเหนือจากได้ทดสอบตนเองว่าอดทนแค่ไหน ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ มากไปกว่านั้น จากกิจกรรมค่ายครั้งนี้ หลายคนได้ภูมิคุ้มกันดีๆ ติดตัวกลับไป เพื่อออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้างได้อย่างแข็งแรงและเติบโตขึ้น เป็นคนดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น
ชอบเดินจงกรมค่ะ
ฝึกจิตใจให้เราสงบนะครับ ในเมื่อจิตใจเราสงบมีสติแล้วมันก็จะเจริญปัญญา เราสามารถคิดได้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป
วัยรุ่นเป็นอย่างที่ใครๆบอกเป็นวัยที่คึกคะนองอะค่ะแล้วก็ใจร้อนทำอะไรไม่ค่อยคิดแต่พอได้มาอย่างนี้ทำให้ทำอะไรต้องคิดก่อนมีเหตุผลค่ะคิดก่อนทำ